เรากลับมาที่จังหวัดยะลาของเรากันต่อนะครับ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้มีการผนึกกำลังศูนย์ปภเขต 12 สงขลานะครับ ได้มีการฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางน้ำ ลดการสูญเสียเพิ่มทักษะหน่วยงานป้องกันสาธารณภัย ระดับท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ได้มีการนำความรู้กลับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป โดยบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นที่ห้องกังสดาลโรงแรมยะลาแกรนด์พาเลซอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายเฉลิมพลเรืองเรืองกุลฤทธิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกิจกรรมฝึกอบรม เชิงปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางน้ำโดยมีนางสาวรุ่งการสิริรัตน์เรืองสุข รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกู้ชีพกู้ภัยในจังหวัดยะลาเข้าร่วมนายเฉลิมพลเรืองเรืองกุลฤทธิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลากล่าวว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลาเมื่อเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาเป็นปัญหาสำคัญที่ประชาชนได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก ซึ่งหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนต่างระดมสรรพกำลังเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากน้ำท่วมสูงและน้ำป่าไหลเชี่ยว ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้เรือ แต่บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เรือนั้นค่อนข้างน้อยทำให้ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที รวมทั้งยังขาดการวางแผนในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย โดยเหตุนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้บูรณาการกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลามาร่วมให้ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพและนำองค์ความรู้กลับไปใช้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
จากนั้นค่ะจะเข้าสู่การฝึกปฏิบัติจริงณทะเลสาบ ฮาลาบาลานะคะโดยโปรแกรมการอบรม 4 วัน 3 คืน เริ่มต้นขึ้นจากการให้ความรู้ทฤษฎีการช่วยเหลือ ก่อนจะช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเราต้องปลอดภัยก่อน รวมถึงการเรียนรู้อุปกรณ์ การฝึกภาคปฏิบัติ อาทิการลอยตัว การว่ายน้ำขั้นพื้นฐาน การสาธิตฝึกปฏิบัติการใช้เรือ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้น การบำรุงรักษาและการฝึกขับเรือท้องแบนรวมไปถึง ICS การสื่อสารเพื่อการจัดทีมกู้ภัยทางน้ำค่ะ โดยนายเกรียงไกรโกมลวัฒนะ เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงานอบจ.ยะลากล่าวว่า การอบรมในครั้งนี้ครอบคลุมในทุกด้านค่ะ ทั้งด้านหลักวิชาชีพวิชาการ หลักสูตรที่ครูฝึกเสริมทักษะให้กับผู้เข้าร่วมอบรม ครูที่เชิญมามีศักยภาพอย่างสูงค่ะ ที่จะเสริมทักษะให้กับทุกคนและสิ่งที่สำคัญคือโครงการนี้จะสำเร็จได้ เพราะผู้บริหารทุกท่าน คือผู้บริหารผู้เข้าร่วมอบรมและเจ้าหน้าที่ หลังจากนี้จะกลับไปทบทวนถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมในเขตที่เกิดอะไรบ้างค่ะ แล้วก็การเก็บสิ่งเหล่านั้นมาคิดต่อยอดต่อในโครงการใหม่ๆขึ้นมา เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะผู้เข้าร่วมอบรมและเจ้าหน้าที่ต่างๆในอนาคตอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการติดปัญญา